แล้ว เฮ้ยกิน อิ่มแล้ว อิ่มจังเลย ลุกดีกว่า โซฟาให้นั่งเปล่าๆเนี่ยนะไม่มีทีวีให้ดู ตายแล้วบ้าน
ซื้อวันไหน
ตู้เย็นไม่มีอะไรกินเลย ซิงค์ล้างจาน ทำเลย โอ้มองไปไม่มีวิวให้ดูเลย แล้วขายแบบอะไรเนี่ย เฮ้ยเซเว่นนี่วะ เดี๋ยวไปขอไปซื้อของแล้วกันหิวอยู่พอดีเลย อิ่มแล้วไปซื้อของก่อน ไอ้หุ้ยน้ำมาได้ไหม โอ้ อากาศสดชื่นจริงนะ ขอไปเซเว่นแล้วกัน เซเว่นไม่มีรถเลย ไปดีกว่า ลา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  อ้าว แม่ค้าอยู่ไหนกัน เฮ้ย โอ้ย ขอไปซื้อวันหลังแล้วกัน ไปซื้อวันหลังแล้วกันไป ขอกลับไปนอนแล้วกัน โอ้ยังก็ไม่มี
นอนบนโซฟา
โซฟาแค่นอนเนี่ยนะ นอนก่อน เอ้ย โอ้ย โอ้ยเมื่อยจริงๆเลย โอ้เฮ้ย คนมาเยอะเลย อ๋อโอ้ ลูกค้าเพียบ เราไปซื้อของกันดีกว่า Let's go เฮ้ย บ้านใครวะไม่ใช่ไหมที่เราพูดเอ้ยพูดวะบาป
เฮ้ย
ลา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 เอ๊ะ เดี๋ยวนะรถใครอะเนี่ย
จะขโมยแล้ว
โอ้ น่าขับจริงๆเลย โอ้ยรถแรงด้วยอ่ะโอ้ยโอ้ขับไป อย่าขับนะรถเขาโอ้ยคนลูกค้าโอ้ย พ่อค้าเยอะมากโอ้ย น่าจะโหดมากโห สวัสดีครับ เอาสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับนะคะจะเอาอะไรคะ ผมอยากจะเอาตู้เย็นล่ะค่ะผมอยากเอาตู้เย็นล่ะคะ อยู่ตรงนู้นค่ะอยู่ตรงนู้นค่ะไปเอาเลยค่ะ นู้นอยู่ตรงนู้นค่ะตู้เย็นล่ะ โอเคโอเคไปละเดี๋ยวไปเอาก็ได้ ไปแล้วเว้ย เฮ้ยเหล็กไม่ได้สาวโอ้ย อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยตู้เย็นอยากซื้อให้เมีย เฮ้ยอยู่คนเดียวซื้อดีกว่ามั้งตู้เย็น อันนี้นะโอ้ยซิงค์ล้างจานแล้วผมเหมาเลย เราเหมาไปเลยเหมาไปเลย เหมาไปเลย
สามอันเลย
อันนี้ก็เหมาไปบ่อเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้
เหมาเสร็จแล้วมาละ ไอ้ผมเอา ตู้แล้วก็เอาซิงค์ล้างจานเอาที่เก็บน้ำแข็งแล้วก็เอาตู้เย็นทั้งหมดกี่คะ รวมทั้งหมดเป็น 5,970 บาทค่ะ โหแพงจังเลย โอ้ยแพงมากโอ้ยแพงมากเลย จ่ายก็จ่ายว่ะไปแล้วจ่ายปุ๊บ ไปกลับบ้านแล้ว มาสนแล้วไปแล้ว ฮะ แล้วนี่มันเดินตามเท้าอะไรของมัน ไปละไปดีกว่า
ไม่รู้
กลับบ้านดีกว่าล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 า โอ้ เดี๋ยวค่อยไปซื้อบ้านดีกว่า ไปกินข้าวก่อนซื้อของ เสร็จละ โอ้ยอย่างนี้ผมไม่มีระจาจ่ายหรอก ขโมยดีกว่าละปั๊บ มาแล้วฮ่าฮ่าฮ่า มาแล้วละฮ่าฮ่าฮ่า เจ๊ผมไม่เอาอะไรนะ ผมกลับบ้านก่อนพอดีเมียโทรตาม เอ้ย เอ้ยแกจะไปไหนอ่ะ ไม่ฉันกลับบ้านแล้ว บายแล้วบาย เฮ้ยเมื่อกี้ไปกินข้าวเสร็จแล้ว หาตังค์ซื้อบ้านดีกว่า โอ้ เฮ้ยออฟฟิศก็ยังอ่ะเดี๋ยวไปออฟฟิศแล้วกัน เฮ้ยสระน้ำก็ยังด้วย ฮะ เอ้ย บ้านไม่มีอะไรซื้อดีกว่าบ้านเนี้ย โหซื้อเลยบ้านเนี้ยซื้อเลย สวยน่าจะเข้าสเปคผมแน่โอ้ สวยมากเลยบ้านอะโคตรสวย สวยแจ๋วมากมีสระน้ำด้วยสระน้ำส่วนตัวด้วยเออ โหสวยมาก ซื้อเลยบ้านเนี้ยซื้อ ปุ๊บ ซื้อแล้วซื้อแล้ว ซื้อแล้ว ไปละเข้าบ้านละไม่มีใครมั้ง ผมว่าอ้ายโอ้ ซื้อออฟฟิศอันนี้ประมาณสัก5 ล้านไหม คุ้มมากมีที่นอน2ชั้นด้วย เราขึ้นไปนอนดิอ้ายเอ้า หลังก้าก็มีเรา ไม่บอกโอ้
นอนนอนนอนสูงสูง นอนนอนเออเนี่ย
นอนแล้ว ก็นอนอยากนอนมากเลย พวกคืนไม่นอน ก็ โดนเมียด่า ไปลงจากที่นอนแล้วไปแล้วโอ้ที่นอนยังหลายอันมากเลย ลองนอนสักอันนี้ โอ้ยไม่ใช่เวลานอนนะ โอ้ยออฟฟิศเราซื้อมาก็คุ้มเนี่ยเตียงยังแค่6 อันเนี่ย โคตรคุ้มโอ้แถมยังมีคอมด้วย โอ้โคตรคุ้มอ่ะดูดิ ทำคอมด้วยโอ้ ลองคุ้มเลยเล่นคอมพังๆดีกว่า ตัดต่อก่อนแป๊บนึง เอ้ยเราขับเสร็จแล้วไปแล้วโอ้โต๊ะก็เตรียมพร้อม ให้เรียบร้อยหมดโอ้สวยมากคอมก็น่าเล่น โอ้ นั่งแค่ประมาณ5 เครื่องเนี่ยสวยนะ นั่งกินข้าวก็ได้ละโอ้ดีนะ โอ้ซิงค์อ่างกับตู้เย็น ผลกับบ้านนี้ไหมเนี่ย ยังแค่นี้เหรอ โอเค เดี๋ยวขอไปซื้อของอันที่ซื้อของ เดี๋ยวขอไปเอาของกันนะที่ร้านก็คือของที่เราซื้อมาแล้วโอ้ ซื้อเสร็จแล้วโอ้ยขอให้คนมาได้นานมาก ซื้อของบ้านเราสวยมีพัดลมด้วยมีไฟด้วยอ่ะ อุ้ย โอ้อย่างโคตรโหดจากบ้านก่อน ได้ โอ้ยอาบน้ำมาอาบน้ำโอ้ขึ้นเรือ ใช่ไหมโอ้ยบ้านหลังนี้ขออนุญาตเข้าแล้วกัน เดี๋ยวซื้อทีโอ้โคตรหรู บ้านนี้หรูมาก โอ้ยอยากซื้อเปล่า โอ้โคตรหรูขออยากเข้าบ้านแล้วฮะ โอ้ หรูมาก มีโซฟาให้นั่งดูมีทีวีด้วยโอ้ ไม่ก็น่าติดได้ด้วยมีที่นอนนี่ด้วยโอ้ยมีตู้อะไรอย่างแหละโอ้ เที่ยวกันไม่ได้โอ้โคตรโหดตู้ ซิงอะไรพวกนี้โอ้โคตรเยอะครบหมดเลย ไปขึ้นแล้วบนดีกว่า ขึ้นก่อนนะไปแล้ว เย้ เย้ โอ้เสร็จแล้วโอ้ เป็นตู้ นี่เลยโคตรไว้ใจ อยู่ชั้นบนค้างขึ้นแหละ โอ้มีโต๊ะคอม หล่อด้วย ห้องนอนเสร็จแล้ว ยังมายังน้อยแต่หรูมากผมบอกเลยโคตรหรู ไม่มีหา ซื้อจากที่ไหนไม่ได้นะ นะคะโอ้ที่บ้านที่เราซื้อเช่าเสร็จแล้วนี่ขอถ่ายรูปในบ้านอื่นแล้วกัน ผมเป็นยานวิญญาณของผมนี่ บ้านสีเหลืองโอ้อันนี้บ้านเรานี่ โอ้หลังเก่าขายกว่าสัก20 ล้าน โอ้บ้านหลังสีเขียวคุ้มนะ โอ้บ้านสีเขียวโคตรคุ้มมากโอ้ยไม่มีอะไรด้วย โอ้มีของด้วยเดี๋ยวขอใส่ตู้ก่อนแป๊บนึง โอ้ โอ้หาย้ายกันแป๊บย้ายของกัน ใส่ประตูกันรออยู่นี่ นี่ประตูใส่ตรงนี้เลยเอา มีของขีดขวางนี่นะ นี่ประตู
เอาของเข้าไปเลย
บับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อ นี่ก็คือ บอกอันนี้คือห้องฟิตเนส ประตูนี้แปลกเพื่อนเลยนะต้องทาสีก่อน
แม่นี่มันกับลูก
ทาสีก่อนแป๊บนึง ถ่ายสีก่อนเสร็จแล้วเย้ อุ้ยอุ้ย เสร็จแล้วเย้เสร็จออกไปเลยโอ้ตรงนี้โคตรหรูเขียวหรูมากเลย โอ้โคตรหรู เดี๋ยวขอไปซื้อของนะซื้อของเสร็จแล้วอันนี้ก็พอแล้ว โอ้ก็อยากหนังสือขายไปใกล้ได้อะไรก็ได้นะ หนังสือ เสร็จแล้วโอ้ เดี๋ยวเขาแก้ไว้สีเขียวที่นะตัดด้วยสีเขียวก่อนนะ แล้วกัน จัดสีเขียวแล้วกัน จัดเข้าไปเลยเย้ เย้ เย้สีเขียวแล้ววู้
เก้าอี้
โอ้โห ของสีเขียวจริงๆ โคตรหรู แล้วนี่นะ โคตรหรูผู้ชมไม่เคยเห็นบ้านหรู มาก่อนโอ้โหโคตรหรู ออกบ้านก่อนออกบ้านก่อนไป โอ้ยสบายมากเลย อยากมีบ้านอีกสัก5 หลังอ่ะก็อยากมีบ้านรวยๆเลย คิดว่าน่าจะมาสร้างได้อยู่ ผู้อยากได้เป็นเซเว่นเลยโอเค นะคะ โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กันด้วยนะครับโอเคเรามาแสดงเนี่ยแล้วโอ้ใครชอบสนุกมากเลยนะ
กดไลค์กดแชร์ แล้วก็
ใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอใครกันบ้างนะโคตรหนุกเลยนะโอเคบ๊ายบายนะ